เอากลางดีๆกลางดีๆหนึ่งสองสาม action สุขมีความสุขมาก ไอ้หนุ่มเสื้อเขียวรู้สึกยังไงครับ รู้สึกไงครับ ที่ได้นอนกลางมุ้ง ดีใจไหมครับ
ไม่ครับเสียใจครับ
เอาอีกไหม
ไม่เอาครับ
เอากลางเข้ากลางออกสิ เอามือด้วยมือด้วย โอ้ย เก่งได้เหรอวะไซ เอากลางออกกลางออกกลางออก กลางเข้ากลางออกกลางเข้ากลางออก ผู้ใดบ่กลางสิเตะหำมัน กลางเข้ากลางออกให้กลางมุ้งไม่ใช่งยกดากไหม ยกดากขึ้นได้ยังไงกลางมุ้งอ่ะ ยกดากขึ้นมาให้ยัง เดี๋ยวกูจะบอกเสียเขียวบายดากอยู่นะ
เอา คือถ้าเกียร์บุญวัวที่ไปเร็ว